วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมงาน Touch and Try กล้องตัวใหม่ล่าสุดจาก Sony ก็คือเจ้า Sony Alpha หกพันเจ็ดร้อย ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปใหม่ๆนี่เอง งานเนี้ยเรียกได้ว่าทดสอบกันแบบจุกๆ จัด station ให้ลองทุกความสามารถกันแบบจุใจไปเลย โดยในงานเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น สี่ station ทดสอบที่จัดมาแบบอลังการตามสไตล์ของ BIG Camera เลยนะ station แรกก็จะเป็นการทดสอบเรื่องของ skin tone กับการถ่าย portrait ที่ Sony บอกว่าเจ้าตัวเนี้ยอัปเกรดมาใหม่สีผิวสวยปรับโหมดหน้าเนียนได้ละมุนใจมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ในงานเขาก็ยังมีการจำลองแสงธรรมชาติให้ทดสอบเรื่องของ Dynamic Range เวลาถ่ายย้อนแสงอีกด้วย ซึ่งภาพที่ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องถ่ายคน Sony เขาไม่เป็นรองใครอีกแล้ว station ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบความคมชัดรายละเอียดของภาพกับการถ่าย macro ซึ่งเจ้ากล้อง Sony เอ หกพันเจ็ดร้อย เนี่ยเป็นกล้อง เอ พี เอส ซี ก็จะมีความได้เปรียบในเรื่องของการคุมชัดลึกเวลาถ่ายวัตถุเล็กๆ นอกจากนี้เขาก็ยังมีระบบ เอ ไอ Focus ที่ช่วยในการจับโฟกัสแมลงอีกด้วย อันนี้บอกเลยว่าล้ำสุดๆ ส่วนในเรื่องของคุณภาพสีสันความคมชัดเนี่ย Sony เขาสบายใจหายห่วงได้อยู่แล้ว ส่วนในเรื่องของการถ่ายวิดีโอทาง BIG Camera ก็เล่นใหญ่พาน้องๆทีม Cover Dance มาเต้นโชว์ให้ลูกค้าทุกคนได้ทดสอบคุณภาพไฟล์วิดีโอ ระบบโฟกัสใบหน้าดวงตารวมถึงเรื่องของระบบกันสั่นอีกด้วย ซึ่งมันตอบโจทย์กับการทำงานที่ต้องคอยเคลื่อนกล้องตลอดเวลาสามารถทำงานได้อย่างคล่องตัว ในเรื่องของคุณภาพไฟล์วิดีโอเนี่ย Sony ไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว ตัวนี้ก็สามารถถ่าย โฟร์ เค สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมแบบ Slow Motion ได้ด้วย หรือถ้าใครถ่ายแบบทั่วไปอะ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมตัวนี้เขาก็ไม่ crop ด้วยนะใช้งานแบบจริงจังได้เต็มประสิทธิภาพเลย station สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบความแรงของเจ้า Sony เอ หกพันเจ็ดร้อย กับการถ่ายรถบังคับสุดซิ่ง ที่มีการจัดสนามจัดแสงไฟไว้ให้ทดลองกัน ด้วยระบบโฟกัส เอ ไอ ของ Sony ที่เขามีระบบตรวจจับยานพาหนะด้วย แรงแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหา นอกจากนี้ยังสามารถถ่ายต่อเนื่องได้ถึง สิบเอ็ด ภาพต่อวินาที จับทุกการเคลื่อนไหวของรถแข่งได้แบบไม่ยาก และทั้งหมดนี้ก็คือความเจ๋งของเจ้า Sony เอ หกพันเจ็ดร้อย ส่วนถ้าใครอยากมาทดสอบกิจกรรมการทดลองกล้องเจ๋งๆแบบนี้ หรือเวิร์กช็อปการถ่ายรูปแบบ Exclusive เนี่ยทาง BIG Camera เขาก็มีจัดให้อย่างต่อเนื่องนะ สามารถติดตามข้อมูลได้ทางแฟนเพจของ BIG Camera หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท บิ๊กคาเมร่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลย